สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมเราจะพามาใช้เครื่องมือของ Fluid กันนะครับผมโดยตัวเครื่องมือที่จะใช้กันนะครับผมก็คือ FluidTerminator นั่นเองนะครับผมโดยตัว FluidTerminator นะครับจะทำหน้าที่คล้ายๆกับตัว Sink เลยนะครับซึ่งเป็นการนำของออกในรูปแบบของเหลวนั่นเองนะครับผมโดย Sink นะครับจะเป็นของแข็งนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นของเหลวนะครับที่เราได้ทำการส่งออกนะครับที่ Terminator นะครับหรือก็คือตัวสิ้นสุดงานของเรานั่นเองนะครับผมโอเคครับโดยในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ new model ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับผมโดยทั่วไปแล้วนะครับตัว Terminator นะครับก็จะใช้เพียงแค่นำของออกนะครับอาจจะไม่มีรายละเอียดในส่วนใดเพิ่มเติมมากนะครับผมในส่วนนี้นะครับ ผมจะนำตัว Terminator นะครับมาใช้งานนะครับผม1 Object นะครับผมจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมใช้ตัว Fluid Generate นะครับเป็นตัวปล่อยงานให้กับตัว Terminator นั่นเองนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ใช้ปุ่ม A นะครับเชื่อมต่อไปได้เลยนะครับผม เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผม build style ที่ เป็น state ขึ้นมาด้วยนะครับผมจากนั้นผมก็ลอง reset run ดูนะครับผมจะสังเกต ได้ว่าตัว generator นะครับส่งนะครับส่งงานนะครับให้กับ Terminator นะครับหรือว่าส่งออกนั่นเองนะครับส่งของเหลวออกไปจากระบบนะครับผมก็จะมี total input นะครับของตัว Terminator นะครับบอกนะครับซึ่งตัว Terminator เองนะครับก็จะมีในส่วนของตัว statistic นะครับที่เป็น throughput เพียงแค่อย่างเดียวนะครับก็จะเป็นเหมือนกับ sink เลยนั่นเองนะครับผมหรือเราสามารถนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในนะครับแล้วตั้งค่า rate นะครับของการส่งได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นตัว Terminator ของเรานะครับอาจจะมีการท่อส่งนะครับที่ทำให้ส่งของเหลวนะครับได้ทีละ 0.5 นะครับก็สามารถปรับเซตได้นะครับแล้วก็รีเซ็ตนะครับเห็นไหมครับ ของที่เขาส่งออกจะเข้ามาเพียงแค่ 0.5 เท่านั้นนะครับผม หรือในส่วนนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับอยากนำไปใช้เพิ่มเติมนะครับผมก็อาจจะนำแทงมาใช้งานร่วมด้วยนะครับผม เสร็จแล้วก็ให้ตัว generator นะครับ ไปที่แทงนะครับผม และส่งออกไปที่ Terminator นะครับผมตัวนี้ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม นี่ครับเขาก็จะส่งงานนะครับไปให้กับตัว FluidTerminator นะครับผมหรือตรงนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับต้องการให้ของพักที่แทงก่อนนะครับก่อนที่จะส่งออกไปที่ FluidTerminator นะครับก็สามารถที่จะปรับใน Fluid Tank ได้นะครับซึ่งตัว Fluid Tank นะครับผมก็เคยสอนเบื้องต้นไปแล้วนะครับผมในส่วนนี้สามารถดับเบิลคลิกเข้ามาได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ เขาจะมี Mark นะครับกับ Trigger ตัวนี้นะครับผมจะพาไปใช้ในส่วนของ Trigger กันนะครับผมโดยเมื่องานเป็นempty ใช่ไหมครับผมผมจะให้เขา open input นะครับและ close output นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมต้องการให้งานนะครับ พักอยู่ในแทงสัก 15 วินาทีนะครับ ผมจะใช้เป็นวิธีการ send message นะครับผมเดี๋ยวทำการปิดตัว input ก่อนนะครับผม close input ก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับก็ทำการ send message นะครับ โดยเลื่อนตัวนี้ send message ต้องอยู่ด้านบนนะครับผม send message ต้องอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ delay ไว้สัก 15 วินะครับผม สัก 15 วินะครับ จากนั้นนะครับที่ on message ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการเปิดนะครับ เปิด output นะครับผม โอเคครับก็จะต้องเป็น open output นะครับตัวนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเริ่มต้นทุกครั้งนะครับ on reset เนี่ยผมต้องการให้เขาปิด port output เพื่อที่จะไม่ให้เขานะครับ ส่งงานออกไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับต้องปิดด้วยนะครับผม ปิดด้วยนะครับ ก็จะเป็น close output แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วกด apply แล้วโอเคได้เลยนะครับผม นี่ครับ เมื่อเรา run นะครับ จะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่สามารถนะครับ ปล่อยงานไปที่ output ได้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เมื่อแท้งเต็มนะครับ ผมอาจจะให้แท้งนะครับทำการพักงานนะครับ ไว้สัก 15 วินะครับ แล้วค่อยส่งออกไปที่ Terminator นั่นเองนะครับ ซึ่ง Terminator ตัวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่เพียงแค่เอางานออกจากระบบนั่นเองนะครับ แล้วก็สรุปเป็น throughput ให้เรานำไปใช้งานนั่นเองนะครับ นี่ครับเมื่อตัวแท้งนะครับครบ 100 แล้วนะครับผมอาจจะเป็น 100 ลิตรนะครับก็ได้นะครับผมแท้งนะครับก็จะทำการหน่วงไว้ 15 วินะครับ แล้วจึงเปิด output นะครับนี่ครับจะสังเกตได้ว่าตัว Terminator นะครับยังไม่ได้รับงานเลยนะครับ เพียงแค่รอเวลาให้ครบ 15 วินั่นเองนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาไปสักนิดนะครับนี่ครับ เวลาก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึง 15 วินะครับ แล้วตัว output ถึงจะเปิดนะครับ และเมื่อของนะครับออกจากแท้งหมดแล้วนะครับ ก็จะให้ output นะครับปิดนะครับ แล้วก็ input เปิดนะครับ และจะทำวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นวิธีการนำตัว FluidTerminator นะครับ ไปใช้ร่วมกับสิ่งอื่นนะครับผม ซึ่งตัว FluidTerminator นะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกับเครื่องมือที่เป็นจำพวก Fluid เท่านั้นนะครับ นี่ครับในส่วนนี้ครับ เมื่อ delay ครบ 15 วิแล้วเขาก็จะเปิดแทงนะครับ ปิดแล้วก็เปิด Input นะครับ รับงานจาก Generator เข้ามาใหม่นะครับ แล้วจากนั้นก็หน่วงเวลาไว้ 15 วินะครับผม นี่ครับก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ เครื่องมือจำพวก Fluid นะครับ ก็ต้องเป็นการดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปตั้งค่า property นั่นเองนะครับ ซึ่งการคลิกนะครับเข้าไปตั้งค่านะครับ อาจจะไม่มีตัวหัวข้อของ property ที่เราจะตั้งค่าได้นะครับ จึงจำเป็นต้องคลิกเข้าไปนั่นเองนะครับผม และสำหรับตัว FluidTerminator นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับผม